พบกับรายการกฎหมายอาสานะครับ จากการที่ตำรวจจราจรห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานแล้วก็ลงอุโมงค์กรณีนี้นะครับสามารถนำไปฟ้องศาลปกครองเพื่อให้เพิกถอนกฎหมายดังกล่าวได้นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2559 พลตำรวจตรีอดุลย์ ณรงค์ศักดิ์ได้ลงนามในข้อบังคับที่ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานแล้วก็ลงอุโมงค์อยู่หลายแห่งในเขตกรุงเทพมหานคร ทำให้ชาวมอเตอร์ไซค์นะครับได้รับความเดือดร้อนมาก โดยเฉพาะสะพานภูมิพลเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์ที่เคยขึ้นได้กลับจะต้องมาใช้แพหรือว่าเรือข้ามฟากเนี่ยซึ่งต่อคิวนานมากเห็นได้ข่าวว่ามีแค่ลำเดียวนะครับ กรณีนี้นะครับ ท่านใดที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยครับสามารถฟ้องต่อศาลปกครองให้เพิกถอนกฎหมายดังกล่าวได้ ถามว่าทำยังไงบ้างครับ 1. ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำนะฮะปีหนึ่งผ่านครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้เดือดร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใช้ประจำเนี่ยอยู่ๆมาวันหนึ่งอ้าวออกกฎหมายนี้มาผมก็ผ่านเส้นนี้ไม่ได้แล้วต้องไปอ้อมทางอื่นเสียค่าน้ำมันเสียค่าน้ำมันเสียเวลาหรือว่าเนี่ยต้องมาข้ามเรือกันเนี่ยครับถือว่ากฎหมายดังกล่าวสร้างความเดือดร้อนพอสมควรให้กับประชาชนนะครับสามารถไปฟ้องศาลปกครองให้เพิกถอนกฎหมายได้ ประเด็นที่2นะครับคือท่านจะต้องฟ้องในภายใน 90 วันนับแต่วันรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีก็คือนับตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2559 นะครับนับไปนะครับ 90 วันถ้าเกินนี้ศาลอาจจะไม่รับฟ้องนะครับ อันนี้นะครับเคยมีกรณีตัวอย่างมาแล้วก็คือว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยบังคับให้แท็กซี่ต้องใช้ก๊าซ NGV นะครับ ปรากฏว่าแท็กซี่เขาก็ไม่ยอมเพราะว่าเขาสามารถใช้ทั้ง LPG NGV หรือว่าน้ำมันเนี่ยเขามีทางเลือกตั้งเยอะแยะคุณมาบังคับให้เขาใช้ NGV ได้ไง NGV เนี่ยโหต่อคิวก็ยาวบรรจุก๊าซก็ได้น้อยเขาเสียเวลาครับเขาก็เลยไม่พอใจนะฮะ กับกฎหมายดังกล่าวก็เลยนำไปฟ้องต่อศาลปกครอง นะฮะหลังจากนั้นศาลปกครองได้พิจารณาแล้วพิพากษาให้แท็กซี่ชนะครับก็คือพิพากษาให้ยกเลิกกฎข้อบังคับที่บังคับให้แท็กซี่ต้องใช้ก๊าซ NGV นะครับปรากฏว่า กรณีนี้แท็กซี่ก็ชนะก็เป็นคดีตัวอย่างที่เรานำมานำเสนอกันนะครับหวังว่าท่านจะรักษาสิทธิ์ของท่านแล้วก็ข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ รายการกฎหมายอาสาก็พบกันใหม่ตอนหน้ารัชพล ศิริสาครสวัสดีครับ